สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Lazy Spoil สปอยซีรีส์และหนังอย่างสั้นฉบับคนขี้เกียจ วันนี้เราจะมาสปอยหนัง Zom 100 100 สิ่งที่อยากทำก่อนจะกลายเป็นซอมบี้ Zom 100 เป็นหนังซอมบี้ที่เล่าเรื่องของชายหนุ่ม First Jobber คนหนึ่งที่ชื่อเทนโดะอากิระ เขาเพิ่งเข้าทำงานในบริษัทหนึ่งเป็นงานแรกในชีวิต ก็เลยกระตือรือร้นไฟแรงแล้วก็ร่าเริงสุดๆ แต่ว่าพอหมดวันทำงานวันแรกในชีวิตเท่านั้นแหละ อากิระก็ได้รู้ความจริงอันแสนเศร้าว่าโลกของการทำงานในบริษัทนี้มันคือโรงงานนรกดีๆนี่เอง เพราะว่าอากิระต้องทำงานข้ามวันข้ามคืนอยู่ที่บริษัทตั้งแต่วันแรกของการทำงานกันเลยทีเดียว และอากิระก็ต้องอยู่โต้รุ่งที่บริษัทถึง2วัน2คืนติดๆกัน ทำให้เขากลับบ้านไปในสภาพโทรมมากๆ ดูไม่ต่างอะไรกับซอมบี้เลย ผิดกับตอนเช้าที่ทำงานวันแรกที่เขาสดชื่นแจ่มใสอย่างฟ้ากับเหว จนคุณลุงที่ดูแลอพาร์ตเมนต์เห็นแล้วก็ถึงกับกังวล แล้วอากิระก็ต้องอดทนโดนหัวหน้านิสัยเสียโขกสับ แล้วก็ต้องทนทำงานหามรุ่งหามค่ำอยู่อย่างนั้นเป็นปี จนห้องพักในอพาร์ตเมนต์ของเขามีแต่กองขยะเต็มไปหมด เพราะว่าเขาไม่มีเวลาจะเก็บกวาดแล้วก็ทำความสะอาดเลย เพราะกลับมาบ้านก็เหนื่อยจนต้องล้มตัวลงนอนทันที แล้วก็ตื่นขึ้นมาด้วยการปลุกซ้ำไม่รู้กี่รอบของนาฬิกาปลุกในมือถือ แล้วก็ได้แต่โอดครวญว่าไม่อยากไปทำงานเลย แต่แล้วเช้าวันหนึ่ง ฝันของอากิระก็เป็นจริง เมื่อเขาเดินลงบันไดอพาร์ตเมนต์ในตอนเช้า เพื่อไปทำงานตามปกติ แล้วก็ได้พบว่าผู้คนได้กลายเป็นซอมบี้กันไปหมดแล้ว อากิระก็เลยต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด ขึ้นไปบนดาดฟ้าของอพาร์ตเมนต์ ซึ่งมีรั้วกั้นให้ซอมบี้เข้าไปไม่ได้ แล้วสักพักก็มีเครื่องบินลำหนึ่งที่กำลังไฟไหม้ บินผ่านหัวของเขาไปอย่างงงๆ แถมพออากิระมองลงไปข้างล่างบนถนน ก็เห็นแต่ซอมบี้เดินเพ่นพ่านอยู่เต็มไปหมด พอเห็นแบบนั้นจู่ๆความกลัวและความตกใจของอากิระก็มลายหายไปจนหมด เพราะเขาตระหนักได้ว่าถ้ามีซอมบี้เพ่นพ่านเต็มไปหมดแบบนี้ เขาก็ไม่ต้องไปทำงานแล้วนะสิ อากิระก็เลยเริ่ม enjoy กับวันหยุดพักร้อนนี้ แล้วก็เขียน list 100 สิ่งที่อยากทำก่อนที่เขาจะกลายเป็นซอมบี้ขึ้นมา แล้วก็เริ่มไล่เก็บแต่ละ quest ไปทีละข้อ อากิระเริ่มภารกิจแรกใน list ด้วยการทำความสะอาดห้องจนสะอาด แล้วก็ไปร้านขายพลุเพื่อกวาดเอาพลุแบบต่างๆ มาจุดเล่นที่หน้าหอคอยโตเกียวในเมืองร้าง จากนั้นก็ตั้งแคมป์ที่บ้าน ด้วยการไปซุปเปอร์ แล้วก็หยิบของใส่รถเข็นโดยไม่ต้องสนใจราคาอีกต่อไป จากนั้นก็เอาเนื้อพวกนั้นกลับมาย่างกินที่บ้าน แต่ว่าอยู่ดีๆ อากิระก็พบว่าเกลือกับซอสย่างเนื้อมันดันหมด เขาก็เลยต้องขี่จักรยานไปที่ซุปเปอร์อันใกล้ที่สุด เพื่อที่จะไปเอาเกลือกับซอสเนื้อย่าง แต่แล้วอากิระก็ถูกโจมตีโดยคนใส่หมวกกันน็อกคนหนึ่ง เขาโดนไม้ฟาดเอาฟาดเอาจนต้องร้องบอกว่าเป็นคนไม่ใช่ซอมบี้ คนที่ใส่หมวกกันน็อกอันนั้นก็เลยถอดหมวกกันน็อกออกมา ปรากฏว่าเธอเป็นสาวสวยคนหนึ่ง แล้วอากิระก็โดนดุว่าจะออกมาทำไมในสถานการณ์อย่างนี้ เพื่อมาเอาเกลือกับซอสเนื้อย่างเนี่ยนะ บ้าไปแล้วหรือเปล่า แล้วสักพักอากิระมองออกไปนอกร้าน ก็เห็นชายคนหนึ่งกำลังโดนซอมบี้กำลังจะกิน เขาก็เลยเสนอหน้าออกไปช่วย แต่ skill ตัวเองไม่ถึง ก็เลยเกือบจะถูกซอมบี้เล่นงาน สาวสวยคนนั้นก็เลยออกโรงช่วย ด้วยการบู๊กับซอมบี้ แล้วพออากิระกับสาวสวยคนนั้นปลอดภัยแล้ว เขาก็พยายามจะผูกมิตรกับเธอ แต่ว่าเธอก็ไม่สนใจ แถมยังบอกอีกว่าอยู่คนเดียวยังจะมีเปอร์เซ็นต์รอดปลอดภัย มากกว่าอยู่กับคนที่ชอบแสหาเรื่องอย่างอากิระซะอีก ว่าแล้วเธอก็ขี่จักรยานจากไป โดยไม่ยอมบอกแม้แต่ชื่อเสียงเรียงนามใดๆ แล้วอากิระก็กลับไปที่อพาร์ตเมนต์ แล้วก็ย่างเนื้อกินต่ออย่างอร็ดอร่อย แล้วจู่ๆก็นึกถึงสาวสวยที่ทำงานที่ตัวเองแอบชอบขึ้นมาได้ จากนั้นก็สงสัยว่าเธอยังปลอดภัยดีอยู่ไหม ก็เลยเปิดแชทขึ้นมาดู แล้วก็ได้เห็นข้อความของเธอเด้งขึ้นมา ทำให้อากิระรู้ว่าสาวสวยยังไม่ตาย เขาก็เลยตัดสินใจฝ่าวงล้อมของพวกซอมบี้บนถนน แล้วก็ขี่จักรยานไปช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานคนนั้นที่อพาร์ตเมนต์ เมื่อไปถึงเขาก็คิดว่าเธออยู่คนเดียว แล้วก็กำลังจะพาเธอหนีไปจากที่นั่น แต่เพื่อนร่วมงานสาวสวยก็บอกว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว และแล้วซอมบี้ประธานบริษัทก็โผล่ออกมาเล่นงานอากิระ แล้วอากิระก็ได้สังเกตว่ามีรูปถ่ายของเพื่อนร่วมงานสาวสวยกับท่านประธาน เพราะแท้ที่จริงแล้วทั้งสองได้แอบคบกันอย่างลับๆ เนื่องจากท่านประธานนั้นมีภรรยาแล้ว สาวสวยก็เลยด่าซอมบี้ท่านประธานว่า ไหนแกบอกว่าจะเลิกกับเมียยังไงล่ะ แต่แล้วสาวสวยก็เริ่มชักกระเดวกระเดวแล้วก็กลายร่างเป็นซอมบี้ไปอีกคน อากิระก็เลยต่อสู้กับเธอแค่เบาๆ แล้วก็จำใจต้องเอ่ยคำลาอย่างเสียใจที่ไม่สามารถช่วยเธอเอาไว้ได้ จากนั้นอากิระก็กลับมานั่งหงอยเหงาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ แล้วก็เริ่ม list สิ่งที่อยากทำต่อไป และหนึ่งใน list เหล่านั้นก็คือการคืนดีและขอโทษเพื่อนสนิท ที่ชื่อเคนโจ ซึ่งทั้งคู่ทะเลาะกันก่อนที่ซอมบี้จะครองเมือง อากิระเริ่มต้นด้วยการโทรหาเพื่อน แล้วก็ได้พบว่าเคนโจกำลังติดอยู่ใน Love Hotel แถวคาบุกิโจ เขาออกไปไม่ได้ เพราะในโรงแรมมีแต่ซอมบี้เดินยั้วเยี้ยไปหมด แถมในห้องพักก็มีสาวสวยที่เคนโจพามามีอะไรด้วย ที่ได้กลายร่างเป็นซอมบี้ไปแล้ว แต่ว่าถูกมัดอยู่กับเครื่องเล่น BDSM แต่เคนโจก็ออกไปไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าเขาทั้งกลัวแล้วก็ปอดแหก แถมซอมบี้ยังเดินไปเดินมา จนเคนโจไม่สามารถหาช่องว่างจะหนีออกไปจากที่นั่นได้เลย อากิระก็เลยตั้งอกตั้งใจที่จะไปช่วยเพื่อนออกจาก Love Hotel นั้นให้ได้ เขาก็เลยเตรียมอุปกรณ์ต่างๆมากมาย จากนั้นอากิระก็เตรียมตัวเพื่อออกไปช่วยเคนโจออกจาก Love Hotel ด้วยการเอาฝาหม้อมาปิดจุดตายที่หน้าท้องเอาไว้ ใส่หมวกกันน็อก ใส่ชุดอเมริกันฟุตบอล แล้วก็เตรียมลำโพงเพื่อเอาไว้เรียกร้องความสนใจจากพวกซอมบี้ จากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ที่เขาบังเอิญไปเจอมาก่อนหน้านี้ แล้วก็มุ่งหน้าไปยังคาบุกิโจ จากนั้นอากิระก็วิ่งฝ่าฝูงซอมบี้เข้าไป แล้วก็เข้าไปในโรงแรมช่วยเคนโจออกมาได้สำเร็จ ทั้งสองคนก็เลยไปแวะที่ร้านอาหารร้าง เอาเครื่องปรุงและวัตถุดิบต่างๆออกมาทำสเต็กกินกัน จากนั้นทั้งคู่ก็พูดถึงพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำขึ้นมา ซึ่งพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนี้มีข่าวลือว่ามีรั้วที่ป้องกันซอมบี้ไม่ให้เข้าไปได้ แถมมันยังมีชุดเกราะกันฉลามที่ฉลามกัดไม่เข้า อากิระก็เลยคิดว่าเขาจะไปเอาชุดเกราะนี้มาให้ได้ เพราะว่ามันจะทำให้ซอมบี้กัดเขาไม่เข้า จากนั้นทั้งคู่ก็ไปเจอรถบ้าน ซึ่งก็เป็นหนึ่งใน100สิ่งที่อยากทำของอากิระ ที่เขาอยากขับรถบ้านท่องเที่ยวไปทั่วญี่ปุ่น ทั้งคู่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวต้องไปเตรียมของกันสักหน่อย แล้วก็มีดองกี้อยู่แถวนั้นพอดี ทั้งอากิระและเคนโจก็เลยแวะเข้าไปในร้านดองกี้ แต่ก่อนที่ทั้งคู่จะเข้าไปในร้านได้ ก็ดันมีรถบัสโดนซอมบี้จู่โจม จนคนเป็นๆที่ยังมีชีวิตอยู่ในรถบัสคันนั้น ต้องวิ่งหนีตายอลหม่านกันออกมา แต่ว่าโชคร้ายบางคนก็ถูกซอมบี้กัดกิน แต่ว่าบางคนก็พยายามวิ่งหนีมาทางที่อากิระกับเคนโจอยู่ ซึ่งทั้งคู่ก็ได้พยายามเข้าไปช่วย แต่ก็ช่วยเอาไว้ได้ไม่มาก จนกระทั่งมีผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น และสู้กับซอมบี้เหล่านั้น แล้วอากิระก็จำได้ว่าเป็นเธอคนนั้นที่เขาเจอในซูเปอร์ตอนไปเอาเกลือกับซอสเนื้อย่างนั่นเอง แล้วทั้งหมดที่หนีรอดมาได้ ก็วิ่งหนีเข้าไปอยู่ในร้านดองกี้ แล้วก็พยายามปิดประตูลงเพื่อป้องกันไม่ให้ซอมบี้เข้ามาในร้านได้ แล้วตอนนี้ในร้านดองกี้ก็ประกอบไปด้วยอากิระกับเคนโจ สาวสวยที่อากิระไปเจอมาจากซูเปอร์ในคราวก่อน คนขับรถบัส แล้วก็สองสาวสวยที่บอกกับพวกเขาว่าพวกเธอเป็นแอร์โฮสเตส ซึ่งพออากิระกับเคนโจรู้ว่าสองสาวเป็นแอร์โฮสเตส มันก็เข้ากับ bucket list หรือ100สิ่งที่อากิระอยากทำพอดี เพราะเขาเขียนเอาไว้ว่าอยากจะไปดื่มกับสาวแอร์โฮสเตสสักหน่อย พวกเขาก็เลยนั่งดื่มกินกันอย่างสนุกสนาน โดยที่สาวสวยคนนั้น บอกว่าจะไปคนเดียวและไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับพวกเขา เพราะว่าถ้าอยู่รวมกลุ่มกันอาจจะตายได้ง่ายกว่า จากนั้นเคนโจกับพวกสาวสวยแอร์โฮสเตสก็เล่นกันกิ๊กกักกิ๊กกักหว่านเสน่ห์ใส่กันไปมา โดยที่ไม่รู้เลยว่าคนขับรถบัสนั้นถูกกัด และก็กำลังกลายร่างเป็นซอมบี้ เมื่อพวกเขาประมาทแล้วก็มัวแต่เล่นสนุกกัน ซอมบี้คนขับรถบัสก็เลยเข้าจู่โจมสองสาวแอร์โฮสเตสแล้วก็กัดพวกเธอจนกลายเป็นซอมบี้กันไปอีก จากนั้นทั้งอากิระ เคนโจ และสาวสวยที่ต่อมาเธอก็ได้บอกพวกเขาว่าเธอชื่อชิซุกะ ก็ได้พยายามสู้กับซอมบี้คนขับรถบัสและสองสาวแอร์โฮสเตสจนหนีออกมาได้ แล้วพวกเขาก็ได้เจอรถบ้านที่ตอนแรกอากิระเล็งไว้แต่เคนโจบอกว่าอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน แล้วทั้งสามคนก็ขึ้นไปบนรถบ้านและขับออกไปจากหน้าดองกี้ หนีตายจากพวกซอมบี้มาได้ จากนั้นทั้งหมดก็ขับรถตะลอนตะลอนไปเพื่อที่จะไปยังพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ แต่ในระหว่างทางทั้งสามคนก็แวะทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นโน่นกันไปตามเรื่องตามราว เพราะว่าอากิระแอบฉกเอาสาเกสุดอร่อยมาด้วย พวกเขาทั้งแวะไปแช่ตัวในน้ำพุร้อน ดูดาวอันสวยงามบนท้องฟ้าระหว่างแช่น้ำพุ แล้วก็ไปโดดร่ม ไปเล่นโยคะบนเซิร์ฟ แล้วก็กินมาร์ชเมลโล่ ทำแคมปิ้งกันอย่างสนุกสนาน ดูๆไปแล้วก็เหมือนกับว่าพวกเขาไปท่องเที่ยวกันมากกว่า ไม่ได้กำลังหนีซอมบี้อยู่ แต่แล้วอยู่ดีๆ เมื่อทั้งสามคนมองเห็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอยู่แค่ลิบๆ แต่อยู่ดีๆ รถที่พวกเขาขับมาก็ยางแตกแล้วก็เสียหลักจนอากิระหัวไปชนกับเบาะรถแล้วก็สลบไป ฟังสปอยครึ่งหลังกันที่อีกคลิปหนึ่งต่อได้เลยนะคะ